นางสาวปานัชชาไทยเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีได้มีการสั่งระดมเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนพิชัยสวรรค์ชุมชนเทศบาลสองหลังมวลน้ำจากแม่น้ำสแกกรังและฝนที่ตกลงมาอย่างหนักครับทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำสแกกรังและพื้นที่ลุ่มต่ำโดยที่ชาวบ้านนั้นไม่ทันตั้งตัว ซึ่งระดับความสูงของน้ำที่ท่วมขังประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรครับนอกจากนี้ก็ยังมีการสั่งการให้ช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนโดยในเบื้องต้นได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำในบริเวณดังกล่าวเพิ่มขึ้นอีกรวมเป็นทั้งหมดสามเครื่องเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากจุดที่น้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชนให้ได้มากที่สุดพร้อมช่วยขนย้ายของขึ้นที่สูงและก็มีการตั้งจุดทำที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอีกด้วย ทั้งนี้จากปริมาณน้ำเหนือที่ไหลผ่านในจังหวัดอุทัยธานีนั้นมีปริมาณมากซึ่งทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีได้ทำการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสอง นิ้วด้วยกัน หก จุดเพื่อระบายน้ำในตัวเมืองออกอย่างเร่งด่วนพร้อมกับมีการเตรียมรับมือฝนที่ตกหนักซึ่งก็จะส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำสแกกรังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังอยู่ในขณะนี้ ซึ่งทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีนอกจากจะมีการระดมเจ้าหน้าที่ช่วยขนของแล้วก็ยังมีการตั้งจุดทำที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับประชาชนอีกด้วยครับ